หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่
เออ ๆ
ไม่ได้มีแบบคำพูดแบบนั้นออก ออกจากตัวกี้เลย
อืม
แล้วก็
อือ ๆ
ไม่เคยคิดแบบนั้นด้วย
อืม เคยให้สัมภาษณ์กับใครเกี่ยวในแนวนี้ไหมคะว่าอะไร
ไม่เคยเลยค่ะส่วนคือทุกเล่มก็จะบอกว่า
อืม
คือเรายังไม่เคยเจอด้วยอะค่ะ คือ คือหนูเองยังไม่เคยเจอพี่ไข่หวานเลย แล้วก็ เอ่อ ไม่ ไม่เคยคุยกันด้วยอะค่ะ แต่ว่าเห็นแต่ในรูป แล้วก็ได้ยิน ได้ยินเสียงจากในโทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืมพี่บอยเคยเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างงี้
ก็เป็นคนหวาน ๆ น่า
อืม
รัก ๆ ที่ ที่ได้ยินมานะคะ <chuckles>
อื ม
กี้ค่ะพอมันมีข่าวอยู่ดีก็มีข่าวว่าเราไม่ชอบเขาตัวเองเราแอบกังวลกลัวเขาจะเข้าใจผิดไหมคะ
คือหนูอะ ตอน ตอนที่เขาคุยโทรศัพท์กันเคยแบบว่าพูดแทรกไปว่าแบบ "อย่าไปเชื่อพี่บอย หนูนิสัยดี หนูนิสัยดี" ก็คือ คือเหมือน เหมือนว่าน่าจะไม่มีการเข้าใจผิดอะไรตรงนี้ด้วย ด้วยความที่เราก็ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นออกไปด้วยอะค่ะ
กี้กลัวว่าคนจะจับโยงกันไหมคะ เพราะว่าเราก็เป็นคู่จิ้นพี่บอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม หนูว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าทาง ทางแฟนคลับก็คือเข้าใจ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจดี
หลังจากนี้พี่กี้จะยกหูเคลียร์กับน้องเขาเลยไหมครับว่าแบบเฮ้ยเรา
ไม่ค่ะ หนูว่า หนูว่าพี่เขาไม่ ไม่น่าจะว่าอะไร เพราะว่าพี่บอยไม่เคยมีแบบพูดเรื่องนี้ว่าแบบ เฮ้ย แบบมีปัญหาหรืออะไรยังไงหรือเปล่า ถ้ามีมันน่าจะถึงหูหนูแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือไม่มีเลยทุกอย่างโอเคมาก ก็ยัง ยังพูดอยู่ว่าไว้ว่าง ๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
เหมือนเราก็เคยจัดแจงหาร้านอาหารให้เขาจองร้านให้เขาทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ค่ะ ๆ <chuckles>
อืมยังไงคะเป็นแม่สื่อหรือยังไง
ไม่ได้เป็นแม่สื่อค่ะ อย่างที่เขาบอกเป็นเลขา
<chuckles> คอยจัดแจงจองร้านอาหาร
เขาเขามอบมอบหมายหน้าที่เป็นเลขาให้มากกว่าค่ะ
อืม
โดนข่าวนี้เราจี๊ดบ้างไหมคะแบบเสียความรู้สึกหรือว่าคนเอาไปโยง
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ <chuckles>
ดีใจกับรักครั้งนี้ของพี่บอยยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ เขาจะได้มีเพื่อนไปทานข้าว ไปดูหนังบ้างหลัง
ไม่ไม่ต้องรบกวน
อืม
จากที่ดู
เราแล้วใช่ไหม
ดูคนเดียวบ่อย ๆ เวลาดูหนังถ้าแบบไม่มีใครไปดูด้วย เขาก็ไปดูคนเดียว กินข้าวคนเดียวบ่อยมาก ก็ดีค่ะ จะได้มี มีเพื่อนไป เอ่อ กินข้าวดูหนังด้วย แล้วก็ได้ ได้มีคนเหมือนแบบแชร์เรื่องราวนู่นนี่นั่น
เหมือนเราค่อนข้างก็อยากจะให้พี่บอยเขามีคู่มากพอสมควรเลยนะ
อืม ที่จริงหนูว่าการ การที่แบบคนเราได้มี มีเพื่อนที่สนิท แล้วก็สามารถแบบพูดคุยในทุก ๆ เรื่องได้ มันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับทุกคนอยู่แล้วแหละ
อืมอา
พี่บอยก็ยังไม่ใช้คำว่าแฟนสักทีนึงกี้มียุให้เขาเรียกแฟนเลยไหมกับคนนี้เลย
อันนี้ต้อง ต้องแล้วแต่ตัวเขาเลยค่ะ <giggles>
แล้วของเราล่ะคะเป็นไงบ้างตอนนี้
เรื่อย ๆ ค่ะ
อืม
ก็เรื่อยๆค่ะ
ในฐานะเราเป็นเพื่อนเป็นเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยผ่านไหม
ค่ะ
ผ่านไหม
ผ่านไหมวะ
ยังไม่เคยเจอค่ะ
เจอ
หนูคืออยากไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจออะไม่เคยเจอเลยจริง ๆ แต่ว่าไว้มีโอกาสเนี่ยคือบอกบอกทางพี่บอยฝากบอกพี่ไขหวานแล้วว่า ไว้มีโอกาสเนี่ยเรามาทานข้าวด้วยกันกับเพื่อนๆไม่ไม่ใช่แบบว่าไปกันสามคนนะหนูเขิน <chuckles> ค่ะก็ก็เอ่อให้พี่ไขหวานมาทานข้าวกับแบบแก๊งเราบ้าง
อืมโอเคเนาะขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่